มีน้องมาช่ากับน้องหมีนั่นเอง
ใช่
โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสามเซตนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองแกะเซตไหนกันก่อนดี
เซตเล็กก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะนั้นเดี๋ยวเอาทั้งสองเซตนี้หลบไปก่อน
อันนี้อยากแกะมาก
มาค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย
เราก็จะแกะกันนี่แกะได้แล้ว
แกะเลยแกะเลยหุย
อู้ นี่
มา
สวัสดีค่ะ พี่มิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเรานะคะก็จะมารีวิวของขวัญนะคะ หลังจากที่พวกเราสอบเสร็จค่ะ
ใช่ค่ะผ่านเกรดสี่ทุกตัวเลยพี่เหมียว
ใช่ค่ะเย้
ใช่เหรอคะน้องมุกเกรดสี่ โอเคค่ะวันนี้นะคะแม่ก็ได้จัดชุดของเล่นนะคะชุดใหญ่เลยนะ
ใช่
ใช่
อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดของเล่นน้องอะไรคะลูก
ค่ะ Masha and the Bear
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจากบริษัท Simba Toys Thailand นะคะก็จะเป็นน้อง Masha and the Bear นั่นเอง
ใช่ค่
ค่ะ
และทั้งหมดมีกี่เซตคะวันนี้
ะ มีทั้งหมดสามเซตค่ะ
อ่านั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเซตแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็จะเป็นเซตกล่องเล็กนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมาช่ากับสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งจะเป็นหมู อันนี้นะคะใส่ชุดเป็นชุดคนเลี้ยงหมูค่ะ และด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะมีห้าแบบนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นมาช่ากับกระรอก แล้วก็จะมีเป็นกับน้องสุนัขด้วย
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ก็จะเป็นกับน้องกระต่ายค่ะน้องมุก แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกับแพะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นของเราก็จะเป็นกับหมู
โอเค
ชอบแบบไหนคะ พี่หมิวชอบทุกแบบเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะน่ารักหมด
แล้วน้องมุกชอบแบบไหนคะเนี่ย
ก็แบบชอบหมดทุกแบบแบบ
แต่พี่หมิวชอบตัวนี้เพราะว่าทรงผมน่ารักมากเลย
น่ารักจริงๆนะนี่น่ารักมากโอเคค่ะแล้วเซตถัดไปค่ะ
นี่น่ารักมาก ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตเหมือนสวนสนุกเนาะ
สวนสนุกใช่ไหมแล้วเขามีอะไรมาให้บ้างลูกเซตนี้
ใช่
ก็จะมีเป็นชิงช้า
จริงค่ะ
มีเป็นสไลเดอร์ด้วย แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเป็นชุดตักทราย แล้วก็มีเป็นบอล
พี่เหมียวดูน้องตุ๊กตาเขาไอ้นั่นสีทันตาสีคาตาอย่างเงี้ย
นี่นะคะ น่ารักไหมน้องมุกชอบไหม
น่ารักอันนี้น้องชอบ
แล้วน้องใส่ชุดอะไรคะเนี่ย
ก็จะเป็นชุดเหมือนเป็นชุด
เหมือนคล้ายๆหนูน้อยหมวกแดงเลย
หนูน้อยหมวกแดง แต่อันนี้เป็นหนูน้อยหมวกชมพู
ใช่ค่ะเซตนี้ก็เป็นเซตใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ
น่ารักมากๆเลย
พี่บอกว่าอันนี้สามารถเอาไปเล่นด้วยกันได้นะ เพราะว่าตัวขนาดไซส์เท่ากัน
ใช่โอเคนั้นมาเซตสุดท้ายเซตสุดเซอร์ไพรส์นะคะ
เซตใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นมาช่ากับ the Bear นะคะ ก็ก็เป็นมาช่ากับหมีเลย
น้องหมีของเรานั่นเองนะคะตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะพี่หมีน้องมุก
นี่ ใช่ค่ะ เป็นตุ๊กตาน่ารักมาก
ใช่แล้วอันนี้ด้านหลังเขาจะเป็นยังไงคะลูกเนี่ย
ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เป็นมาช่ากับหมี
นี่มีน้องมาช่ากับน้องหมีนั่นเอง
ใช่
โอเคอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสามเซตนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองแกะเซตไหนกันก่อนดี
เซตเล็กก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะนั้นเดี๋ยวเอาทั้งสองเซตนี้หลบไปก่อน
อันนี้อยากแกะมา
มาค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย
ก เราก็จะแกะกันเลยนะคะ
แล้วมุกขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
สามเซตนี้พี่หมิวชอบเซตไหนมากที่สุดคะ
สามเซตนี้ไม่ใช่เช็ดค่ะจะเช็ดอะไรคะลูก
นั่นอะไรค่ะชอบเซตไหน
อ๋อพี่หมิวชอบเซตไหน
ชอบทุกเซตเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะเพราะน่ารักหมดทุกเซต
ค่ะ
ใช
เลย
ใช่ค่ะ
่ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ได้เลยแกะเลยค่ะ
ไม่รอช้าค่ะ
นี่เดี๋ยวแกะเลยนะคะ
พี่หมิวมีพลังมันต้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราต้องแกะดีๆเราจะเก็บกล่องไว้นะคะ
ใช่เพราะน่ารักหนึ่งสองสามอือ
นี่ได้แล้วเดินน้อง
เปิดออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องมาช่าเลี้ยงหมูจะน่ารักขนาดไหน
มาก
โอ้หมู
ไหนโชว์หน่อยค่ะนี่นะคะน่ารักมากๆเล
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคู่มือให้ด้วย
ย
นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะที่เขาแนบม่า
ใช แต่อ่านไม่ออกสักอันเลยค่ะ
จริงๆแล้วไอตัวกระดาษฉากหลังนี้สามารถเอามาเป็นฉากเล่นได้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยวเราแกะน้องหมูกับน้องมาช่าออกมาเลยดีกว่า
น้องหมูทำท่าอย่างเงี้ย
อูดอูดใช่ไหมลูก
อ๋อเขาติดสกอตเทปมาด้านหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไม่ทำ อ่านี่แกะมาได้แล้วหนึ่งนี่เป็นมาช่านะ
น้องมาช่ามาแล้วค่ะนี่นะคะน้องมุกก็แกะน้องมาช่ามาแล้ว
น้อง น่ารัก สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะนี่
ใช
นี่
่
น่าร
ก็คือน้องขัองมุกแท้ๆเอง
ก
<laughs>
แล้วก็วัสดุของเขาก็เป็นแบบว่าดีด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าสามารถถอดได้ไหม
ทำหมวกได้ไหมอ่ะ
ถอดได้ด้วยแต่จริงๆแล้วเราอย่า
ไหนพี่ ได้เหรอคะ
อย่า
ถอดเลยเพราะว่ามันน่ารักใช่ไหม
ใช
ใช
ลูก่
่
แล้วก็ชุดก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอ่อนใช่ไหมเป็นลายตะข่ายนะ
ใช่เหมือนเอี้ยมเลยอ่ะ
น่ารักจริงๆเลยนี่สวัสดีค่
น่ารักมาก
สวัสดีค่ะติดตามช่อง
ะ
Mew Mook Channel ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูน้องหมูกันค่ะพี่หมิวเอาน้องหมูออกมาเลย
ไม่ตั้งได้ไหมอะคะ
นี่
น่ารักมากเลย
หนูว่านี่ออกมา
ออกมาแล้วอูดอูดนะคะ
เดี๋ยวพี่ต้องดึงพลาสติกออกมา
อืดอืดน้องจะทำเสียงได้ด้วยนะคะ
อู้น่ารัก
น่ารักไหมลูก
น่ารักค่ะ นี่
นี่พี่หมิวโชว์น้องหมูหน่อยค่ะ
น้องมาชอบเป็นลม
นี่เป็นน้องหมู
น้องหมูน่ารักมากเลยนะคะนี
โอ๊ตโอ๊ตอ้วนจนต้องนอนเลยค่ะ
่ แล้ววัสดุของน้องหมูเป็นยังไงคะพี่หมิวเป็นพลาสติกปะ
ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกค่ะแต่ว่าแบบ
พลาสติกใส
แน่นมากน่ารัก
ใช่ไหมน่ารักจริงๆอ่ะเซตแรกนะคะเราเอามาวางโชว์ไว้ก่อนด้านหน้า
นี่พี่เห็นลูกเขาน้องเขานอนอยู่ตรงข้างหน้าน้องมาช่า
อ๋อระวางตามแบบเลยใช่ไหมลูก
ใช
น้อง่มาชาบอกว่าหนูจาหนูง่วงอะค่ะหนูหนูหลับ
ชอบไหมคะน้องมุกพี่หมิว
ชอบมากๆค่
ชอบค่ะ
ค่ะเซตแรกนะคะนี่ก็จะเป็นน้องมาช่าเลี้ยง
ะ
แย่แย่
หมูนั่นเอง
ซึ่งอันนี้สามารถเอามาตั้งโชว์ก็ได้นะคะ
เฮ้ย ยืนได้ค่ะแล้ว
ใช่ค่ะและที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะน้อง Masha and the Bear เนี่ยสามารถไปดูได้ที่ไหนบ้างคะพี่หมิวน้องมุก
เอเชียบุ๊กค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ซี เอ็ด Book นะคะแล้ว
ค่ะแล้วก็มีร้านนายอินแล้วก็ Baby Connection นะคะในโรงพยาบาลนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนั้นไม่รอช้าแล้วเรามาแกะเซตต่อไปกันเลยดีกว่า
เย
เดี๋ยวเอาน้อง้น้อง
วางไว้ข้างๆก่อน
น้องไปก่อนนะคะพร้อมที่จะแกะเซตต่อไปกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มาเลยเซตนี้เป็นเซตเซตอะไรเอ่ย
สวนสนุกค่ะ
สวนสนุกน้อง Masha and the Bear นั่นเอง
ใช่
โอเคมาเลยค่ะพร้อมแล้วแกะเลย
เรามาเปิดกันเลย
เซตนี้ก็คือเซตที่น้องมุกชอบเป็นพิเศษนะ
ใช่ค่ะ
ไอพี่ช่วยแกะ
แกะเลย
เอาน้ำมุกดึงขึ้นมาค่ะ
อ่า นี่น้องมุกชอบอันนี้
เอากล่องออก
น่ารักไหมลูกน่า
มากๆเลยอ่ะ
ว่า
รักไหม
น้องมุกชอบอันนี้มากๆเลยอะค่ะ
น่ารักใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะน่ารักมากก็ออกมาแล้ว
นี่
อ่า
คือสวยมากๆเลยนะ
ใช
ค่ะ
่
นั้นก็แกะออกมาเลยค่ะลูก
น้องมุกแกะอันนี้มันเหมือน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
รู้สึกว่าคลิปนี้น้องมุกจะดีใจมากนะคะ
น้องมุกชอบใช่ไหมลูกของขวัญแบบว่าหลังสอบเสร็จนี่ดีมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เกรดสีเหมือนทุกตัวยิ่งชอบค่ะ
ใช่แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจนะคะ Simba Toy Thailand นะคะซึ่งก็จะมีของเล่นใหม่ๆเยอะแยะมากมาย
ใช
ใช่่
งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บนี่
อ่าเรียบร้อยแล้วยกขึ้นมาเลยค่ะพี่หมิว
อ่ะน้องมุกต้องช่วยกันค่ะเราเพราะว่า
อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย
ก็จะเป็นสวนสนุก
น้องมุกมองไม่เห็น
น้องมุกมองไม่เห็นน้องมุกบอกโดนล็อกไว้นะคะตรงนี้ อ่าได้แล้วตุ๊กตาเริ่มจะออกมาได้หรือยังลูก
ต้องช่วยกันหน่อย
เออนี่นี่
มา
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วอ่าไหนเราเอามาให้เพื่อนๆดูกัน
นี่เดี๋ยวเราต้องเอาแกะเพชรกัน
แต่ต้องต้องดีๆก่อนนะคะ
นี่ออกมาแล้วนะคะน่ารักมากๆเลยน้องมาช่าตัวนี้ก็จะอยู่ในชุดสวนสนุก
ใช่ค่ะ นี่
พี่หมิวพี่หมิวลอง
ของเรา
ค่ะ
ปล่อยค่ะ พี่หมิวลองปล่อย
นั่นเอง
ต้องจับน้องหน่อย
<laughs> ก็สามารถแกว่งได้นะลูกอันนี้แล้วก็จะมีสไลเดอร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่น้องเล่นน้องเล่น
คะไหนลองให้น้องเล่น
น้องจุดใหญ่จังเลย
ให้น้องลื่นลงมาสิ
เอามือขึ้นก่อนค่ะติดมือ
เอามือขึ้นก่อนนะคะ
พร้อมยัง
ว้าย
<laughs> ต้องนอนนะลูก
อุ้ยคุณแม่มีบันไดด้วย
น่ารักมากเลยแล้วก็จับได้แล้วก็มีอะไรด้วยลูกตรงนี้
นี่นั่งได้นั่งได้เหมือนกัน ก็จะมี
บันไดนะคะเอาไว้ให้น้องขึ้นไหนพี่หมิวสาธิตนี่ค่ะขึ้นอย่างนี้นะคะ
บันไดขึ้นตึ๊กตึ๊ก
เย้ขึ้นมาได้แล้วค่ะ
แล้วเราก็จะมาสไลเดอร์ลงมานะคะนี่
สนุกจังเลยค่ะ
โอเค น่ารักมากนะคะสำหรับเซตนี้อะไรคะลูก
คุณแม่
เราอ๋อเรา
น้องมุกอะไรคะ
สามารถหมุนได้
เหมือนได้
อ๋อสามารถหมุนได
เราจะแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะแบบนี้ก็ได้
้ เอ้ยน่ารักมากๆเลยแต่มันยังไม่หมดใช่ไหมคะลูก
ใช่ ใช
มันยังมีชุดนี้อีกน
่
ที่ขุดทราย
ะ เอาไว้ให้น้องไปเล่นแบบว่าตามแบบสนามอะไรนะ
ใช่ค่ะ
สนาม
ชายหาดสนามเด็กเล่นที่มีดินนั่นเองไอ้แกะเลย
ใช่ แกะแกะเลยไหมคะ
แกะเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวถือแกะให้เขามีลูกบอลมาด้วย
ค่ะ
น้องนอนอยู่ที่สไลเดอร์ให้น้องมานั่งให้น้องพี่หมิวเหมือนเปน้องเลยอะ
นี่
น้องนอน
พี่แกะมาได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจะจับให้น้องนั่ง
ไหนคะน้องมุกจะเล่นอะไรคะลูกอ๋อจับน้องนั่ง
ให้น้องนั่งค่ะ
น่ารักมากอ่ะ
นี่ออกมาได้แล้วค่ะ
มาแล้วนะคะพี่หมิวจับมาวางเลยค่ะนี
มีกระป๋อ่งแล้วก็มี
ก็จะมีเป็นกระป๋องแล้วก็มีอะไรลูกที่ตาก
อันนี้ก็จะเป็นที่
เป็นพวนตากนะคะแล้วก็อะไรอีก
นี่
ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียก
คะลูก แล้วก็จะเป็นอ๋อพวกพวนแล้วก็ที่ตัก
ควร
ใช่
ทรายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้
น่ารักมาก
ลูกบอล
ลูกบอลที่น้องมุกชอบใช่ไหมที่น้องมุกบอกตะกี้นี้ใช่ไหมเอาไว้ให้น้องเล่นเดี๋ยวเราเอาน้องมาเตะบอลดูได้ไหม
อันนี้น้องนั่งได้แล้วนะคะ
น้องนั่งได้แล้ว
อ่ะ
จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาหลายเซตเราก็สามารถเอาน้องมาเล่นด้วยกันได้ใช่ไหมคะพี่หมิวเนี่ย
อ่ะ
อ่ะมาเล่นกัน
นี่
นี่อ่ะไหนเล่นยังไงเล่นยังไง
มาเล่นกันแล้วค่ะ
โอ้
อ่ะนี่
ปิ้ว
เออน่ารักน้องมีเพื่อนแล้วนะคะโอเคเซตนี้ก็จะเป็นเซตสวนสนุกนั่นเอ
ว้า ย ค่ะ
งนี่นะคะ
น่ารักมาก
ค่ะนั้นเราจะไม่รอช้าแล้วนะคะเซตสุดท้ายของเราเป็นเซตที่น่ารักมากอลังการมากเลยใช่ไหมคะพี่หมิวน้องมุก
ใช
ใช่ค่ะค่ะ
่ค่ะ
เซตที่เราจะแกะเซตต่อไปจะเป็นเซตนี้ ว้าวสวยสวยสวยมาเลยนำมาไว้ตรงกลางเลยค่ะ
เซตสุดท้ายค่ะ ชอบน้องหมีอ่ะ
ทะเล
ใครจะจองน้องหมีใครจะจองน้องมาช่าเนี่ย
พี่หมิวขอน้องหมีค่ะ
หนูเอาน้ำเอาสองอย่าง
โอ้ย น้องมาช่ากล่องนี้ก็มีฝาแฝดละสิลูก
ใช่
เพราะว่านี่เป็นชุดสีชมพูเหมือนกันเลย
ตาเหมือนกันเลย
ฝาแฝดมาชา
ก็จะเป็นฝาแฝดหมิวมุกนั่นเอง
ไม่
โอเคค่ะเรามาแกะกันเลยค่ะ
เลย
น้องหมีแบบตัวใหญ่มากนะอันนี้
เป็นตุ๊กตาได้เลยนะเนี่ยน่ารัก
เออ
กล่องน่ารักมากนะคะ
น้ำมุกจำน้องหมี
อ่าน้ำมุกดึงค่ะ
เออ
เราต้องช่วยกันนะคะ
คือเราน่าจะนำมาเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แกะจากข้างหลัง
อุ้ยน้องหมีเป็นแบบว่านิ่มๆด้วยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะเป็นผ้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
นี่แกะได้แล้ว
เลยเลยหูย
อู้
มาแล้ว
นี่
อุ้ยน้องหมีน่ารักมากเลยอ่ะน้องมุกน้องมุกชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
อย่างนี้น้องมุกก็แบบจะมีน้องหมีแบบว่าเอาไว้เลี้ยงอีกคนนึงแล้วใช่ไหมอีกตัวนึงแล้วใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกับน้องมาช่านะ
เป็นเพื่อนกับน้ำมุกค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกับน้องมุก
นี่มาช่ามาแล้วค่ะ
นี่น้องมาช่ามาแล้วนะคะโอ้ยน่ารักมากเซตนี้นะคะก็จะเป็นน้องหมีนะคะกับน้องมาช่าเป็นเพื่อนกัน
ให้น้องหมีให้น้องหมีอุ้มน้องมา
เอ้ยเขาอุ้มได้พี่หมิวแม่ว่าที่เขาทำไว้ใช่ไหม
นี่ก็ได้
นี่ค่ะ เขาอุ้มได้
นี่
แบบน่ารักมากเป็นไงน้องมุก
น้ำมุกว่าแล้ว
แล้วด้านหลังของน้องหมีเป็นไงลูกเป็นขนแบบสีน้ำตาลนุ่มมากนะคะน่ารักจริงๆนะเซตนี้นะ
นุ่มมาก อุ้ยมีเล็บด้วยน้องมิว
มีเล็บด้วยอ่ะ
ไหนมีเล็บด้วยนะคะนี่
คมจริงนะเมื่อกี้
คือน่ารักจริงๆมันนุ่มใช่ไหมลูก
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ใช่เป็นตุ๊กตานุ่มๆ
อ๋อทำแบบว่าเหมือนจริงๆเลยนะนี่น่ารักแล้วก็ขนเขาก็อย่างดีเลยนะคะ
น่ารักอะชอบ
คือปลอดภัยนะเด็กๆก็สามารถเล่นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรุ่นพี่หมิวกับน้องมุกนี่เป็นแบบอะไรที่ชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
สะสม
ใช่เพราะเราจะนำมาเก็บสะสมไว้นะคะก็จะเป็นทั้งสามชุดนะคะที่เราแกะออกมาแล้วไหนเอามารวมกันตรงกลางเลยค่ะ
ชอบมาก
ให้น้องหมีนะ
เห็นน้องมุกบอกว่าน้องมุกจะจัดอะไรนะจัดจัดสถานที่เล่น
หมีจับให้น้องหน่อย
อ่า
ให้กับน้องมาช่าแล้วก็พี่หมีหรือว่าน้องหมีของเรานะคะ
เพื่อนๆของน้องมาชานะ
นี่ มาแล้ว
มาแล้วนะคะเขาจะจัดสถานที่ให้เพื่อน
อ่ะอันนี้
หาไปเลย
ๆมาเรามาเล่นกันเถอะ
นี่
นี่ค่ะ
มาแบบนอน
น้องมุกแม่ว่าเอาสไลเดอร์หันหันมาด้านหน้าจะสวยกว่า
นี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะน่ารัก
นี
มาชา
มาก
่มาช่า
สนามหญ้านี้น้องมุกแบบว่าเตรียมมาให้น้องๆเล่นโดยเฉพาะเลยนะคะ
มีหมูด้วยค่ะ
นี่เอ๊ะน่ารัก
เป็นไงเซตนี้ อลังการ
งานสร้าง
ใช่ค่ะ
สมใจไหม
สนใจ
เชื่อ
สมใจนะคะของขวัญนะคะหลังสอบเสร็จนะคะ
เหมาะเหมาะ
ก็สามารถแบบว่าซื้อมาสะสมเป็นคอลเลกชันแบบเด็กๆเราก็ไม่ได้ว่ามีแค่นี้นะมันมีหลายแบบให้สะสมมากเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ใช่
ใช่
หมิว
ค่
ค่ะ
แล้วก็อย่างเซตไหนเอ่ยเซตที่เป็นน้องมาช่ากับน้องหมูเนี่ยก็มีทั้งหมดเกือบกี่เซตนะ
ะ ห้าเซต
ห้าเซตนะคะก็ใครชอบแบบว่าจะให้น้องมาช่าเลี้ยงอะไรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอ่ะแบบนี้ลูกสามารถไปดูได้ที่ร้านไหนบ้างนะ
ค่ะ
เอเชียบุ๊คค่ะ
แล้วก็ ซี เอ็ด Book นะคะแล้วก็นายอินค่ะ
ค่ะร้านหนังสือนายอินนั่นเองแล้วก็ร้านสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Baby Connection นะคะในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะก็จะเป็นแผนกเด็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายอีกทีนึงนะคะก็คือฝากเพื่อนๆนะคะไปติดตามได้นะคะถ้าเกิดใครสนใจของเล่นน่ารักน่ารักนะคะก็จะมีหลากหลายเลยนะคะก็จะ
ใช่แล้วก็จะมีของเล่นใหม่ๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ
ซิมบ้าทอยไทยแล
Simba Toy Thailand นะคะไว้ด้วยนะคะเพราะว่าที่
นด์
ใช่
เพจนี้นะคะก็จะมีของเล่นใหม่ๆนะคะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัว
ลาไปก่อนให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ลาไปก่อน
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวขอตัวไปเล่นกันนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย